มาเราที่110ได้ตัวแล้วอย่ามัน เค็ม เค็มยังไงก็เค็ม เพราะ100 โลมัน เอ้ย ตัวไหน Slayer หรือเปล่า Slayer หรือเปล่า
私自身が
ไม่ใช่นะเอ้ยครบอ่ะ
どこかの女の子の妄想だという可能性はないでしょうか。
ครบเว้ยครบเว้ย ครบเว้ย ได้ชุดนักสืบแล้วเว้ย อะไรวะออกง่ายเกิน นี่ชุดนักสืบ เนี่ยครบซีซั่นนี้ ครบครับครบซีซั่นนี้ครบแล้วเหลืออาวุธ อานานา ได้นิวมูนด้วยว่ะ อีกแค่10 โลได้แค่ตัวหนึ่ง เหลือแค่อาวุธ Slayer แล้วคราวนี้ เหลืออาวุธนี้ปืนเดียวปืน โอเค